สวัสดีครับรีวิวส่งงานครับผม 1.9 นะครับ 2018 ปอแปลงหน้าเป็น 2020 หรือ 2022 นะครับเลยนะครับ โคตรหล่อนะครับลำนี้นะครับผม อันนี้ได้เข้ามาจัดเป็นฟ้าเข้มกลางรุ่นท็อปสุดนะครับฟิล์มที่ลูกค้าติดเยอะที่สุดนะครับ ยอดฮิตยอดนิยมนะครับบอกเลยฟิล์มรุ่นนี้ครับผม โคตรหล่อนะครับ รถหล่ออยู่แล้วมาเจอฟิล์มตัวเทพเข้าไปครับรู้เรื่องเลยนะครับผม นี่ครับสวยงามมากนะครับ อยากให้มาดูของจริงนะครับในวิดีโอไม่เหมือนของจริงนะครับผม ของจริงนี่หล่อหล่อมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ลำนี้สีสวยมากนะครับลำนี้ นี่ครับผม สายซิ่งนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกฟิล์มแทบไม่ถูกนะครับหลายรุ่นจัดเลยนะครับผมสุดท้ายก็จบที่ ฟ้าเข้มกลางรุ่นท็อปนะครับผม นะครับ ใครมาก็อยากติดนะครับฟิล์มรุ่นนี้นะครับผมสวยงามจริงๆนะครับ โคตรหล่อนะครับมุมนี้ครับผมโอ้งามหลายครับพี่น้อง งามงามงามดูใกล้ๆนะครับ ครับผม โคตรหล่อเลย โอ้งามแฮงครับผม นะครับ โคตรเท่นะครับผม มาเลยนะครับสายซิ่งนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ทีมเรามีหลายรุ่นหลายเกรดหลายราคานะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับผม โอเคนะครับผมอยากหล่อมีก็ inbox มาสอบถามได้นะครับฟิล์มเรามีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ